สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับเก่งค่ะทางช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งจาก Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะคะ วันนี้สุดหล่อที่เก่งเลือกนำมาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ เป็น Ford Ranger นะคะ รุ่น Wildtrak ขับ 2 นะคะ เครื่องยนต์ 2.0 ลิตรค่ะ ราคานะคะ ตัวนี้เป็นแบบมี Roller Shutter นะคะ ราคาจะอยู่ที่1ล้านค่ะ59,000 บาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นที่ไม่มีชัตเตอร์ขับ 2 ราคาจะอยู่ที่1,029,000 บาทค่ะ เดี๋ยวเก่งพามาชมนะคะ ว่าวันนี้สุดหล่อคันนี้แต่งอะไรเพิ่มเติมไปบ้างค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้าเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรถปีโมเดล 2021 นะคะ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าแบบใหม่แบบนี้นะคะ มาในสีดำเงานะคะแล้วก็ตัดด้วยสีส้มนะคะ สไตล์ Wildtrak เลย ถัดมาค่ะ ที่เพิ่มเติมจะเป็นครอบนะคะ ครอบไฟหน้าเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ ถัดมาที่ด้านข้างรถค่ะ ตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ เป็นซุ้มล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วแบบมีหมุดนะคะ ตัวนี้ไม่ได้ทำการเจาะตัวรถของพี่ๆนะคะ แต่ติดกิ๊บล็อกอย่างแน่นหนาเลย ในส่วนของล้อค่ะ ตัวนี้เป็นสเต็ปการใช้งานนะคะ ก็คือจะเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ เป็นยางนะคะ ขนาดเป็นล้อขนาด 18 นิ้วค่ะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ 265 60 R18 ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มองด้านข้างก็จะแบบว่าลงตัวมากๆเลยนะคะ พอดีเลย ครอบแก้มค่ะ ครอบกระจกมองข้างรวมถึงมือจับนะคะ เป็นสีดำเงาอยู่แล้วนะคะ มาจากโรงงานนะคะ แล้วก็ ราวหลังคานะคะ เป็นสีดำนะคะทั้งอันที่ติดตั้งเพิ่มเติมจะเป็นกันสาดเข้ารูป4ชิ้น และคันนี้ติดตั้งเป็นติดฟิล์มค่ะ ขอโทษติดฟิล์มเป็น 60% รอบคัน สติกเกอร์ลายกราฟิก อันนี้ลูกค้าเป็นคนเลือกเองเลยนะคะ ถ้าเป็นพี่ๆก็สามารถแจ้งเก่งได้นะคะ ว่าต้องการเป็นสติกเกอร์สีอะไรและลายอะไร ในส่วนของฝาถังน้ำมันเช่นกันค่ะ เป็นสีดำด้านรวมถึงเบ้ารองมือเปิดด้วยนะคะ ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือได้เป็นอย่างดีเลย ด้านท้ายรถค่ะ เป็น sport bar นะคะ Wildtrak ตัวนี้ก็คือ sport bar ปีโมเดล 2021 ก็คือจะมาในสีดำเงานะคะ ตัดด้วยสีส้มแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายรถค่ะ ตัวนี้เป็นครอบไฟท้ายเพิ่มความโดดเด่นให้กับดวงไฟและมิติของตัวรถมากยิ่งขึ้น รวมถึงเบ้ารองนะคะ มือเปิดนะคะ ท้ายกระบะทรงปลายดาบด้วย อันนี้ที่ตั้งเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ อย่างที่เก่งแจ้งไป เดี๋ยวเก่งแนบคลิปไว้ให้นะคะ เป็น Roller Shutter นะคะ ควบคุมด้วยการทำงานด้วยไฟฟ้านะคะ สามารถเปิดและปิดได้จากที่รีโมทนะคะ แล้วก็หรือจะเป็น manual นะคะ กดมือได้ที่ด้านท้ายกระบะและภายในรถนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สีเทาลงตัวมากๆ พอตัดกับชุดแต่งนะคะที่ เป็นสีดำด้านนะคะ ก็จะดูเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นในส่วนของสติกเกอร์นะคะ ก็จะเพิ่มความออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะคะ หวังว่าพี่ๆคงจะชอบนะคะ สามารถ request ได้นะคะ ว่าต้องการตกแต่งเป็นแบบไหนนะคะ ส่วนของระบบนะคะความปลอดภัยนะคะ ตัวนี้มีถุงลมนิรภัยนะคะถึง 6 ใบด้วยกันค่ะพี่ๆ แล้วเบาะนะคะเป็นเบาะปรับพับไฟฟ้าด้วยนะคะ อัตโนมัติทุกอย่างแม้กระทั่งกระจกมองหลังนะคะ ตัดแสงอัตโนมัติค่ะ ที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ รวมถึงเปิดปิดไฟหน้าด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ กดติดตามและอย่าลืมนะคะ เปิดแจ้งเตือนที่กระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ที่ช่อง Channel YouTube Promotion Ford by เก่งกี้ และกลับมาพบกันใหม่นะคะ กับเก่งค่ะ เดี๋ยวเก่งขึ้นช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างนะคะ พี่ๆสามารถโทรมาสอบถามนะคะ โปรโมชั่นในแต่ละเดือนได้นะคะ ยินดีให้คำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย สโลแกนของเก่งเลยค่ะ ลูกค้าพร้อมจบเก่งพร้อมจัดให้ค่ะ วันนี้ขอตัวพาสุดหล่อไปส่งมอบก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ